ワンナイ愛を抱いてたくないな。もっとちゃんと不安にしてよ。いないいないば演じてほしいな。もっとちゃんと答えてよ。行かせだって何度でも言うんだ。もう空ぶった愛の中で。
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับช่อง BHcH ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเตรียมแจก ID นี้นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับ ก็อาจจะหลายวันถึงจะมาแจกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสปอยไว้ก่อน ว่ามีตัวอะไรบ้างก็มาดูในรหัสนะครับ ก็จะมีโซโลเดโรซ่านะครับ เวล 85 ที่ผมรีวิวไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย ก็ไปดูตัวถัดไปนะครับ ก็เป็นกัปตันคิดนะครับ ตัวสายโล่ใน meta นี้นะครับ ที่แบบโคตรโกงนะครับ ถ้าเวล 80 กับ 100 ก็ boost 1ก็ไปดูตัวถัดไป ก็จะเป็นซันจิ 5 ดาวนะครับ เวล 80 boost 1 ก็จะมีลูฟี่รอด้วย ก็เหลือแค่8เศษนะครับ ก็จะเวล 80 ก็ boost 1แล้วก็มีไซเด็กแมน ก็มีก็อดอุซบด้วยนะครับ แต่มันแค่4ดาวเอง เวล 60 เดี๋ยวตั้งค่าก่อนนะครับทุกคนค่าพลังตั้งแล้ว ก็จะมีชอปเปอร์นะครับ เวล 70 ก็มีคาตากุริแล้วก็มีกราฟร่างหนุ่มนะครับ มีเซนโงคุด้วยนะครับ เวล 70 แล้วก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนไอ้นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นวีวีนะครับ ก็มาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้เลยคลิปนี้ก็มีเพียงสั้นๆนะครับ ทุกคนก็มีประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 200 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับ ทุกคน ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ